សឺនឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីវៀតណាមបានអះអាងថាលោកនឹងលើកសំណើឲ្យជួយសម្រួលលក្ខខណ្ឌរស់នៅរបស់ពលរដ្ឋវៀតណាមលើទឹកដីកម្ពុជាទៅជជែកជាមួយភាគីកម្ពុជា។ ការអះអាងនេះធ្វើឡើងបន្ទាប់ពីលោកថាញ់សឺនបានជួបតំណាងសហគមន៍វៀតណាមនៅកម្ពុជាក្នុងពេលចូលរួម
ข้อมูลทั้งหมดนะครับจากเพจ อาร์ เอฟ ไอ ขแมรนะครับอ่าเข้าเรื่องข่าวกันนะครับท่านเสินรองนายกรัฐมนตรีของเวียดนามนะครับยืนยันว่าจะมามาอำนวยความสะดวกความเป็นอยู่ให้กับพลเมืองชาวเวียดนามในดินแดนของเขมรเลยนะครับเออพูดคุยกับกัมพูชาว่าทางท่านมาเนี่ยเป็นตัวแทนของชาวเวียดนามทั้งหมดนะครับมาขอความร่วมมือในการพัฒนาชายแดนเอ่อเวียดนามกับเขมรนะครับเออเขมรก็เลยแบบทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าเวียดนามไม่เอาจริงนะครับก็คือมาดูแลประชาชนของเขาอะที่มาอยู่ที่ชายแดนเลยนะครับห้ามเขมรมายุ่งวุ่นวายนะครับเขาจะอำนวยความสะดวกในการทำกิจกรรมต่างๆตั้งแต่ไปเปิดโรงเรียนไปเปิดศูนย์เปิดนู่นเปิดนี่ที่เป็นภาษาเวียดนามโดยเฉพาะเลยครับเออนะครับเรื่องราวก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับลองมาฟังความคิดเห็นนะครับความคิดเห็นนี่แบบ เจ็บจี๊ดอ่ะคือเขมรทำอะไรเวียดนามไม่ได้เลยครับก็เลยต้องเขาเรียกว่าขอนู่นขอนี่นะขอร้องอย่างงู้นอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังครับคอมเมนต์ทั้งหมดผมแปลจาก Google Translate นะครับนะแล้วก็มาเรียบเรียงให้เป็นภาษาปากนะครับอาจจะไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนๆอ่ะอ่ะครับคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าในนามของฉันชาวเวียดนามฉันขอบอกกับชาวเวียดนามว่าเลิกทำร้ายชาวเขมรล่างอีกต่อไปได้ไหมนะครับโอ้โหเป็นไงครับ <coughs> คือทำอะไรเขาไม่ได้ต้องได้แต่ขอร้องเขาอย่าทำร้ายชาวเขมรล่างอีกต่อไปได้ไหมนะครับ อ่ะนะครับต่อมานะครับผมว่า ฉันในฐานะพลเมืองชาวกัมพูชาฉันอยากให้ท่านรัฐมนตรี ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับพี่น้องของท่านด้วยนะครับเออเพราะชาวเขมรล่างโดนประชาชนของท่านรังแก <laughs> เออเวียดนามมันเก่งเลยแต่อยู่เขมรแล้วแม่งรังแกเขมรได้แล้วเขมรทำหาอะไรไม่ได้นะครับอืม บอกว่า ในแต่ละวันน่ะชาวเขมรอยู่ยากมากเลยนะครับขนาดเราเป็นเจ้าของประเทศนะเนี่ยโอ้โห เวียดนามเป็นของจริงนะครับเออ อืม บอกว่าแล้วเขมรล่างจะอยู่ยังไงล่ะดูแลแต่ชาวเวียดนามอ่ะเออแล้วชาวเขมรตอนล่างจะอยู่กันยังไงเออนะครับ อืม อ่ะ บอกว่าคนต่อมาก็บอกว่าฝากถึงชาวเขมรล่างนะครับ จัดการไอ้พวกเอ่อแกวไอ้พวกเวียดนามเนี่ยจัดการให้หนักๆนะครับเออนะครับ <coughs> เหมือนว่าให้ต่อสู้ให้ เรียกร้องสิทธิ์นะครับเออนะครับต่อสู้กับชาวเวียดนามบ้างนะครับเพราะชาวเวียดนามเขาไปดูแลประชาชนเขาถึงที่นะครับ ไปเปิดโรงเรียนเปิดศูนย์นู่นศูนย์นี้นะครับก็คือเป็นภาษาเวียดนามเลยไม่เอาเขมรเลยนะครับเขมรก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เวียดนามมันเอาจริงนะครับไปตีกันปุ๊บมันบุกยันพนมเปญนะไม่กี่วันนะครับมันไม่สนองค์กรนู่นองค์กรนี่นะครับ เอาหมดแหละนะครับอ่ะต่อไปนะครับบอกว่า เราเจ้าของประเทศนะครับจะเอาอะไรอีกนะครับเวียดนามนะครับเขมรก็จนกันจังเลยเวียดนามก็มาทำแย่งที่ทำมาหากินหมดแล้วนะครับเออ นะครับต่อไปครับ บอกว่า ให้เขมร อย่าไปกลัวเวียดนามนะครับเออนะครับ บอกเขมรอย่าไปกลัวเวียดนามไปลองไปดิคือเขาเคยตีกันรอบหนึ่งครับคือเวียดนามก็ฉลาดนะมันก็ไม่เอาทหารไปหรอกมันให้ประชาชนไปตีกับประชาชนเลย อืมของไทยประชาชนมาเอาทหารทำเป็นกระแดะดัดจริตนู่นนี่นั่นมันก็ปล่อยให้ประชาชนไปตีกันไปเลยดิเวียดนามมันตีเอาเขมรวิ่งโอ้โห นะครับหกเขมรตีลังกาเวียดนามมาซัดอะนะครับเออ เออนะครับบอกว่าต่อไปนะครับเขาบอกว่านี่คุณเห็นมันมันเป็นดินแดนของคุณเหรอเวียดนามหันมาดูก่อนมันเป็นดินแดนเขมรนะครับเออนะครับ บอกว่าเวียดนามช่วยดูแลเขมรล่างด้วยนะนะครับไม่ใช่มาแล้วก็มารังแกเขานะครับอืมนะครับต่อไปคนก็บอกว่าเก็บขโมดเก็บเวียดนามให้หมดนะครับอย่าอยู่ให้สร้างความลำบากกับเขมรเลย นะครับ เอ่อนี่บอกว่ามึงไม่ต้องมาพูดรัฐมนตรีกลับไปประเทศมึงโน่นนะครับอืมนะครับ บอกว่าเขมรไม่สามารถอยู่ใน ไม่ <coughs> ไม่สามารถอยู่ในประเทศไทยได้แต่ชาวเวียดนามสามารถมาอยู่ในเขมรได้นะครับและเรียกร้องสิทธิ์ได้อีกต่างหาก นั่นแหละมึงก็ <coughs> ผู้นำมึงเก่งไง ทีนี้บอกมันจบแล้วนะครับมันจบแล้วเวียดนามมาอยู่มาสร้างเมืองสร้างหลักแหล่งทุกอย่างเป็นภาษาเวียดนามมันจบแล้วนะครับอืมนะครับ อ่ะบอกว่า ขอให้ดูแลชาวเขมรล่างบ้างได้ไหมนะครับเสนอเขาทีนะครับเออขอให้ดูแลชาวเสนอรัฐบาลทีว่าดูแลชาวเขมรล่างบ้างได้ไหมนะครับ บอกเวียดนามเข้ามาลุกลานมาทำงานนะครับช่วยเอากลับไปด้วยนะครับเออเขากลับแหละนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับเรารัฐบาลเวียดนามเข้ามาแทรกแซงประเทศเรานะครับมันต่างจากเราฮุนเซนเนี่ยไม่เคยกล้าอะไรกับเวียดนามเลยนะครับฮุนเซนไม่กล้าแม้แต่จะไอนะครับสมองก็ไม่กล้าจะคิดทำอะไรกับเวียดนามนะครับเวียดนามถึงได้ใจทำกับเราเขมรอย่างเงี้ยนะครับถ้าปล่อยต่อไปเนี่ยเขมรเสร็จแน่นะครับเออเออเขาก็รู้นะนะครับว่าประเทศเขา <laughs> ยอมเวียดนามตลอดนะครับอืมบอกถ้าเวียดนามเรียนรู้จากรัสเซียนะครับว่าใครอยู่เคียงข้างนะครับแล้วเราเนี่ยเปรียบเสมือนยูเครนเนี่ยเราต้องแบบว่า แบบเขาบอกเปรียบเวียดนามเหมือนรัสเซียเขมรก็ต้องเหมือนยูเครนนะครับต้องรู้ที่จะสู้รู้ที่จะต่อรองนะครับเพื่ออนาคตเออนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ โอ้ยบอกเป็นอะไรที่ เราชาวเขมรรับไม่ได้นะครับดินแดนเราแต่ว่าต้องปกป้องชาวเวียดนามนะครับ บอกว่าคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเอาพลเมืองชาวกัมพูชากลับไปด้วยนะครับนี่มันที่แผ่นดินของกัมพูชานะครับชาวกัมพูชาน่าสงสารมาก นะครับ บอกว่า ท่านรองนายกรัฐมนตรีคนคนประเทศคุณทำร้ายคนประเทศของฉันนะครับอืมนะครับ บอกว่าชาวกัมพูชาเนี่ยไม่เคยได้รับการดูแลเลยโดนรังแกจากประชาชนของคุณตลอดเลยนะครับโอ้ บ่นใหญ่นะครับ อ่าต่อมาบอกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชาวเวียดนามเข้ามาเพื่อรังแกชาวเขมรนะครับโอ้นะครับบอกมันเป็นอีกครั้งแล้วนะครับ เออที่เราต้องโดนเออโดนกัมพูชาเฮ้ยมันเป็นอีกครั้งแล้วนะครับที่ชาวกัมพูชาต้องโดนเวียดนามรังแกนะครับเออ <laughs> พูดลิ้นจะพันกันเช้าๆนะครับอ่ะ บอกว่า ประชาชนเขมรที่อยู่กัมพูที่อยู่ชายแดนกัมพูชาเนี่ยมันทุกข์ทรมานมากนะครับอยู่ทางฝั่งไทยก็โดนไทยรังแกอยู่ทางเวียดนามก็โดนเวียดนามรังแกนะครับเออ บอกว่าเวียดนามนะเข้ามาฮุนเซนนะไม่กล้าพูดอะไรเลยนะครับปิดข่าวตลอดฮุนเซนเนี่ยนะครับเคยแบ่งดินแดนให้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  ให้เวียดนามด้วยนะครับเออนะครับเลยไม่กล้าทำอะไรให้เวียดนามไม่พอใจนะครับอ่าเขาก็กลัวนะไม่กล้าทำอะไรให้เวียดนามไม่พอใจนะครับ อ่ะต่อไปนะครับบอกว่า ชาวเวียดนามเรียกร้องเสรีภาพบนดินแดนเราเนี่ยนะนะครับเออนะครับ ต่อไปเขาบอกว่าโอ้ยอยู่กับเขมรนี่มันยากลำบากเหลือเกินนะครับอืมอยู่มาอยู่กับ <laughs> เวียดนามก็โดนเวียดนามรังแกนะครับ เออบอกว่า เอ้ยพ่อค้าแม่ค้าชายแดนของเราก็ตุยกันหมดนะครับไม่มีใครแย่งอาชีพได้เลยเวียดนามมันมาทำการค้าขายกันหมดแล้วนะครับยึดชายหาดไปหมดแล้วนะครับอืม พอเขาบอกว่าผู้นำเราไม่ใส่ใจคุณภาพชีวิตของประชาชนเลยนะครับปล่อยให้เขามาทำมาหากินนะครับ ประชาชนเราสวัสดิการนิดๆหน่อยๆก็ยังไม่มีเลยนะครับ บอกว่า เอ้ยไม่อยากจะแนะนำอะไรรัฐบาลแล้วพูดไปก็เหมือนหูทวนลมนะครับไม่เคยทำอะไรได้เลยพอจะคัดค้านก็โดนจับอืม ก็ก็จริงนะครับ เราก็เป็นห่วงพี่น้องเขมรล่างเหลือเกินนะครับโดนเวียดนามรังแกอยู่ทุกวันนะครับอืมนะครับ บอกว่า เวียดนามเนี่ยไม่เคยเห็นสิทธิ์ของกัมพูชาเลยนะครับมาทำงานทำตามอิสระเลยนะครับไม่สนใจคนพื้นเมืองเลยนะครับนี่มันเป็นดินแดนของเขมรนะนะครับเออ เขาบอกว่าเวียดนามก็เหมือนสุนัขนะครับโอ้โหนี่เขาก็มาด่าอย่างเดียวเลยนะครับอ่ะคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันนะครับก็ ฝากท่านรัฐมนตรีของ เอ่อเวียดนามด้วยนะครับว่าประชาชนของท่านรังแกชาวเขมรล่างอยู่ตลอดเลยนะครับเวียดนามเนี่ยนะครับช่วยอยู่กันอย่างสงบได้ไหมชาวเขมรล่างให้ชาวเขมรล่างเนี่ยเขาเป็นเจ้าของดินแดนนะ ไปพูดเขาคงฟังหมดแล้ว <laughs> เออ อ่ะก็ประมาณนี้กันเพื่อนๆนะครับ ก็ไปอ่านได้ครับคอมเมนต์โอ้โหเกือบพันอะนะครับเออเขาก็ เขาก็มาตัดพ้อนะครับแต่ไม่รู้ว่าเวียดนามมันไม่สนใจหรอกครับก็มันก็ทำอะไรได้มันก็ทำตามหน้าที่ของมันแหละสุดท้ายก็เสร็จเวียดนามอยู่ดีนะครับเพราะเวียดนามมันเอาจริงนะครับไม่เหมือนไทยนะครับ เออพูดแล้วก็อนาจใจนะครับอ่ะก็ประมาณนี้กันครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ